ได้ทรงสดับดังนี้จึงทรงดำริว่า บุรุษผู้นี้ถูกเรายิงด้วยลูกศรอาบยาพิษยังไม่ด่าว่าเราด้วยถ้อยคำอันหยาบคายกลับเรียกร้องหาเราด้วยถ้อยคำอันอ่อนหวานน่าเอ็นดู แต่ยังได้แสดงเมตตาจิตต่อผู้ทำร้าย จึงเสด็จออกจากที่ซ่อนตรงไปหาสุวรรณสามและทรงถามถึงเรื่องราวต่างๆและทรงรับอาสาจะเป็นผู้เลี้ยงดูบิดามารดาแทนสุวรรณสาม จากนั้นจึงนำเรื่องไปแจ้งแก่พระครูดาบสและนางกาลิกาดาบสนีทราบ ดาบส นางกานีและนางโสภยาเทพธิดาซึ่งอยู่ณประเทศพม่าจึงได้อาราธนาพระประสาสัจจกิริยาลงในสุวรรณสาม
ต้นเทียนวัดบูรพาปี
และ เมือง
2566 เป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่
ทรง
ทางทีมช่างและพระภิกษุสงฆ์วัดบูรพาได้จัดทำเป็นเรื่องราวพุทธประวัติตอนเจ้าชายสิทธัตถะทรงเสด็จออก